สวย
ใช่ใช่จังหวัดนครปฐม
อืม สวัสดีครับทุกคนร้อนไหมฝนตกไหมเหรอครับ
ตกเมื่อกี้
ตอนแรกเหมือนจะตกนะ
มันจะตกแล้วไง
ตกไปแล้วนิดนึงครับแต่มันกลายเป็นว่า
อืม เออ
มันไม่มีแดดเลยวันนี้ทุกคนดูดิ ไม่มีแดด ไม่มีแดดเลย เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นไข่เจียวจืดหรือไข่เจียวเค็ม กำลังดี ดีเลย
คุณส้มโอฝากหน่อย แฟนคลับบอก
พริกติดฟัน
เหรอ
ไหนอะ เฮ้ยอะ อันนี้ไม่ใช่พริกครับ อันนี้เป็นเส้นเลือดแตก หมอฤทธิ์บอกว่าต้องรักษา มันไม่ใช่สิวด้วย ตรงเนี้ย กินข้าวกันยังครับเนี่ยทุกคน
หนูเอาน้ำ
มาไลฟ์ช้าไปหน่อยเห็นบางคนบอกว่า เบรกกินข้าวแล้วจนกลับไปทำงานแล้วก็คือ คิดยังไม่มาเลย นิ้วโป้งเป็นแผล อ๋อ พริกติดนิ้วอันเนี้ยของจริง น้ำเปล่าอะไรครับแม่ผมครับ
น้ำเปล่าเทให้หมด
อันนี้เขาเรียกว่าหนังไก่สามรสเหรอ อันนี้คือหนังไก่สามรสเหรอ มีแต่เค็มกับเผ็ดอ่ะอีกรสชาติหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ มันไม่หวาน อ๋อคือไก่สามรสต้องมีรสหวานด้วยเหรอ เดี๋ยวขอลองกินอีกทีนึง
มียาอยู่ในถุงถุงหนึ่ง มียาอยู่ในถุงถุงหนึ่ง
มีรสหวานนิดนึง อ๋อมันจะต้องมีเผ็ดเค็มหวาน เลยเรียกว่าเป็นสามรส พี่สิงห์อยู่ไหนพี่สิงห์น่าจะอยู่บ้านนะครับ ใช่อ๋อวันนี้พี่สิงห์ไปเรียนร้องเพลงใช่
ไม่
วันนี้พี่สิงห์ไปเรียนร้องเพลงครับ
ฟ้า อันนี้ไม่ได้ของเด็กอันนี้แบบตัวแข็งแรงหน่อย อ๋อเหรอ ใช่ พิมเห็นอันนึงลิซ่าเขาเพิ่งแกะ ลูก แพนด้าป่ะ อ๋อ ดูแพนด้า
อร่อยอ่ะ
เราแพนด้า
อันนี้อร่อย
กลายเป็นราคา
คิดอยู่เหมือนกันว่าแบบไลฟ์เล่นเกมกับพี่สิงห์ไปเลย แต่คือเล่นเกมทีหนึ่ง 3-4 ชั่วโมงเลยนะจะนั่งดูกันได้ไหม กินผักอีกไหมครับอ่ะ ได้ <coughs> อ้อนก่อน อ้อนแล้วจะกินผัก อ้อนให้ดูก่อนเร็ว ให้กินผักอีกใช่ไหม อ่ะ ไหนพิมพ์อ้อนสิ <laughs> ไหนอ่ะ
โอ้ยฉันต้องให้ไลฟ์บ่อยแล้วลูกได้กินผัก
<laughs> โอเคโอเคมีคนอ้อนแล้วมีคนอ้อนแล้ว มีคนอ้อนแล้ว
มันกินไม่ได้สักที
อืม
เป็นไงพี่คิด
ครับพี่ดุยครับ
เอาเลยพี่ยุ้ยเล่นเต้น
จ้ะ
ทักทายหน่อย
โอ้สวัสดีครับผม
อันนี้ดาราดังนะ
พี่ดุย
โอ้นี่
ดาราดังนะทักตัวมากนะ
นี่พี่ชายผมครับ แต่ดูแล้วไม่รู้ใครหน้าแก่กว่ากัน
โอ้ยผมตู้พี่ไม่ได้หรอก
แต่ถือว่าดีอยากจะไปคอนเสิร์ตด้วยไม่แน่พี่
โอ้โหขอบคุณครับ
ไปบริการ
เป็นบริการเลยเหรอโอ้โหขอบคุณครับพี่ดุยเอาแล้วต้องขึ้นเวทีด้วยแล้วแหละ
อย่าได้กดติดตามผมด้วยนะดูจงบอกพี่จะได้ครบ1,000 คนนะ ผมไม่ครบสักทีเป็นปีแล้วเนี่ย
<laughs> ฝากไปติดตามพี่ดุยด้วยครับ
นี่พี่คิด
พี่ดุยอายุเท่าไหร่นะ
พี่ยุ้ยสุดยอด อ๋อปีนี้อายุ50ครับ
ปีนี้อายุ50แล้วแม่พี่ดุยอายุเท่าไหร่
ครับ 52ครับ
52อ๋อ
ครับผม
ก็คือ
ให้คิดกันเอาเองนะครับ
ครับ แม่มีลูกตอน2 ขวบ
นี่คือกระหันโคตร
ครับผม โอ้คนกดไลค์เพียบเลยโหคนต่างประเทศด้วย
นี่มี Love from Philippines Love from Philippines ด้วย
โอ้ขอบคุณมากโอ้อย่างนี้ถ้าได้ดอกไม้เยอะต้องแบ่งคนละครึ่งแล้วเนี่ย
ทัก
โอ้ยนี่ไหมเขาเล่น
ทายก่อน
TikTok เก่งกว่าเธออีก
ทักทายเป็นภาษาฟิลิปปินส์ก่อนพูดก่อน Mabuhay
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 เขาเล่น TikTok เก่งกว่าเธอ
Mabuhay
เฮ้ย เฮ้ยไอตรงเนี้ยถ้าบิดนี่มีเสียงด้วยนี่
Mabuhay พ่อเมีย
เฮ้ย
เห็นไหมครับ
เฮ้ย
ของแปลกครับในกองไม่มีอะไรเยอะ
Love you from Indo ด้วย
<laughs> โอ้สวัสดีครับชาวอินโด
Selamat malam
Selamat malam โอ้ขอบคุณของขวัญพี่คิดด้วยครับโอ้อย่างนี้ต้องมีทิปให้แหละ
จริง มีเสียงตลอดเลยอะจับตรงไหนก็มีเสียงไหมเนี่ยอย่างจับตรงนี้
มีครับผม
เฮ้ยตรงนี้ก็มี
<laughs>
เอ้ยพี่ดุ๋ยไม่ธรรมดา
เกิดมาก็เป็นอย่างนี้ครับผม
เกิดมาก็มีเสียงเลย
มีเสียงเลยครับ
สมมติว่าแตะเฮ้ย แตะ
<laughs> <laughs>
ตอนนี้ยดา
คนเราต้องมีโอ้ขอบคุณรางวัลด้วยครับผมโอ้
ถามจริงแล้ว
โอ้ขอบคุณครับโอ้ยดูขอบคุณให้ด้วยคือปกติอ่ะผมไม่รู้ผมเพิ่งเคยไลฟ์เมื่อวานครั้งแรกอันนี้ครั้งที่สอง
โห นี่ นี่ครั้งที่สอง
คือเวลามีคนส่งของขวัญให้เราต้องขอบคุณ
เมื่อวานไลฟ์ตื่นเต้นมากไม่เคยรู้ใน
ขอบคุณด้วยครับขอบคุณ
เราต้องขอบคุณ
TikTok ไม่
มากมากขอให้กลับเป็นพันพันล้านเท่าเลย
เขาด้วย อ๋อใช่โอเคอ๋อต้องอวยพรเขากลับไปด้ว้ย
โอ ใช่ครับ
ขอบคุณสำหรับของขวัญขอให้กลับไปหาทุกๆคนเป็นร้อยๆเท่าเลย
ให้รางวัลเรามาเนี่ยโอ้ FC เขากันเองมากเขาไม่ถือตัวครับ
ใช่
โอ้รางวัลใหญ่เลยขอบคุณครับผม
FC ก็กันเองมากเจอบางทีเดินตบหัวเลย FC อ่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
<laughs> หยอก
ไม่ได้ข่าวว่าเขาให้หวยแม่นมากนะ
โอ
บางทีพูดขึ้นมาพี่ยุ้ยบอกว่าบางทีก็ถูกเฉยเลย
้
ไม่แต่ว่างวดที่ผ่านมาคุณเพิ่งถูกไป
ใช่
เพิ่งถูกหวยของอะไรไป
อ๋อละหวยลาวครับ
อ๋อได้ไปเท่าไหร่
8เอาได้20 บาท87
87
ใช่ที่บอกที่กองนะ
ที่บอกที่กอง
บอกเหมือนกัน
ตำรวจมาจับไหมเนี่ย
นี่เขาก็เพิ่งถูกหวยมา
ตำรวจมาแล้วนะตำรวจมาจับ
เอา ว่าใครตัว <laughs>
เนี่ยมีคนบอกสารมัดเสียงสารมัดเสียงสวัสดีคร
ขอบคุณมากเลยนะ สวัสัดีครับสลามัดเสียง
บ มี a lot of love from Turkey ด้วยนี่
โอ้ขอบคุณครับผม วันนี้ยกกองครับโอ้แต่งชุดตั้งแต่8 โมงเช้าพี่คิด
เดี๋ยวพี่ดุยมากองตั้งกี่โมง
ก็ 6 โมงเช้าก็
มาตั้ง6 โมงเช้า
ไอ้คนรถเขาบอก ผิดเวลาครับมันให้พ่อตื่น6 โมงเช้า
วันนี้มันไม่ได้เริ่มกอง10 โมงเหรอคุณพี่
ใช่ ไม่ได้เริ่มกอง10 โมงแต่จริงๆอ่ะ มันบอกให้พ่อตื่น9 โมงก็ได้อันนี้ดันมาให้พ่อมาถึง7 โมงเช้ามีแต่กับข้าว เดินเวลาผิด
คือพ่อมาถึงกองตั้งแต่7 โมงเช้าแต่วันนี้เราเริ่มกองกัน10 โมง
ใช่ใช่ ใช่ พ่อเลยเครียดไปนิดนึง
พ่อก็เป็นยาว มานอนรอสิ
<laughs> นอนรอโอ้โห
โอ้ยนี่ love from มาเลเซียด้วยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับที่ให้รางวัลมาเริ่ม
โอ้ขอบคุณครับนี่ใส่หมวกใส่หมวก
โอ้ รางวัลหมวกด้วยสวัสดีครับโอ้ย
โอ้ยพี่ดุยยังรู้เลยอะว่าหมวกคือรางวัลน่ะ
เธอเนี่ยไป
เรา
ใช่
อยู่ไหน
ยังเข้าใจว่าเป็น
ใช่เพราะ
มา
ฟิลเตอร์อยู่เลย
เคยไลฟ์สดคุณแม่
อ๋อ
โอ้ขอบคุณดวงใจด้วยครับโอ้โห love
เธอไปอยู่ไหนมา
Love from
love
ไต้หวัน
โอ้ love from Taiwan love thank you
ไตก้าโหพูดเลยไตก้าโห
ใจเก้าโห เดี๋ยวต้องไปเรียนภาษาจีนกัน
ผมก็ได้แค่คำทักทายเหมือนกันนะครับใช่เพราะแฟนๆเขาพูดมา
โอ้หัวใจด้วยโอ้โหหัวใจเยอะเลย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้อย่างนี้ต้อง
นี่มี love from ลำลูกกาด้วย
โอ้โห
<laughs> ลำลูกกา
โอ้อย่างนี้ไม่ยุ้ยนะอย่างนี้ต้องมีติ๊บแหละโอ้ดูดิเพียบเลย
love from Thailand
โอ้โห
นะเดี๋ยวปิดกล้องเดี๋ยวเราให้ติ๊บลังหนึ่ง้
โอ ขอบคุณมากเลยเนี่ยเห็นไหม
อุ้ย ลังหนึ่งนะ
โอ้โห
ยูยูจริงๆอ่ะยูยูจริงๆอ่ะเหมือนกับว่าทุกคนในกองบอกว่าจริงๆอ่ะอาหารขนมอ่ะไม่ต้องเลย
<laughs> ดูดิ สุดยอดนะครับ
ขอเป็นลังก็พอ
ฮะ
ใช่ไหม
เอาเบียร์ดีกว่าพี่ ผมว่าเอาเบียร์กินกับพ่อดีกว่า
เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว
<laughs> โอ้รางวัลอีกแล้ว
อันนี้ หลายๆคนแบบผมว่าหลายๆคนอ่ะคุ้นพี่ดุยอยู่แล้วพี่ดุยก็คืออยู่กับพี่หม่ำเป็นคนแบบดูแลจัดการหลายๆต่าง
คนพี่ดุยนะ ผมนวดตลอดทั้งคืนน่ะนวดทั้งวันถ้าวันไหนเหตุการณ์ไม่ปกติก็นอนกับพ่อนะครับ
ใช่คือจริงพี่ดุยนวดดีมากนะ
ครับ
นวดแบบโหย
พ่อเคยเป็นหมอนวดมาก่อน
อ๋อเป็นหมอนวดมาก่อน
ไป เรียนมา
เหรอคือเคยเป็นหมอนวดแต่ไม่ได้เคยไปหาหมอนวดอย่างนี้ไม่เคย
แต่ไม่เอ่ยชื่อ อ๋อไม่ได้เคยไปหาครับเป็นบางทีครับผม
อ๋อไปมาบางทีไปหา
สงสัยอยู่คณะด้วยกันเลยเนี่ย พี่ยุ้ยสงสัยไปอยู่ด้วยกันเลย
เอาไปเล่นนะเอาเล่นนะ
นี่เป็นพระเอกที่กันเองมาก
โอ้โหครับ
ครับโอ้นี่ถ้าเป็นบริการพี่ยุ้ยนะ
ไม่ผมเป็นแฟนคลับพวกพี่ด้วย
พี่ยุ้ย สมมติว่าเป็นบริการพี่เนี่ย
เป็นบริการเจอยูยูต้องทำไงสมมติเจอยูยูต้อง
อ่ะ อ่ะ
โอ้นี่ผมต้องยืนเข้มนะ
ทำไง ต้องยืนเข้ม
ว่าดูได้มีใครจำผมได้ไหมนะ โอ้แล้วใส่สูทด้วยนะวันนั้นนะโอ้
โอ้โหพี่ดุยจะใส่สูทด้วยเหรอโอ้ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ดูดิ อาจจะใส่สูทมาเดี๋ยว ใส่สูทมาเป็นบริการพี่คิด
อ่ะ
สักงานหนึ่งดูนี่เป็นไง
โอ้โหผมขอบคุณไว้ก่อนเลยพี่ดุยใช่ผมว่าแฟนๆผมเจอพี่ดุยอ่ะไม่กลัว
ครับ มีโอกาส ไม่กลัวครับ
น่าจะวิ่งมาพูดคุยด้วยมากกว่า
อ๋อ ไม่กัดครับผม
อ๋อใช่พี่ดุยไม่ดุพี่ดุยไม่ดุใช้คำว่าไม่ดุดีกว่า
โอ้รางวัลเพียบเลยโอ้ขอบคุณมากครับที่ให้ดวงใจทั้งเพลงัโอ้ได้เย่หมดเลย
ขอบคุณคร บ ผมต้องร้องเพลงให้ฟังแล้วล่ะแบบเนี้ย
ใครจะ ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
พี่อ่างเดินผ่าน
ไออาเตยเตยเตย อยู่ก็ได้
ขอบคุณจ้า
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณจ้า
โอ้นี่น้องเขาเป็นพนักงานเสิร์ฟดีมาก
พนักงานใช้คำว่า
โอ้ใช้คำว่าพนักงานใช้ว่าเป็นฝ่ายสวัสดิการดีกว่า
โชว์หน่อยโชว์ก็หน่อยโชว์หน่อยพนักงานเสิร์ฟสวัส
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดิการ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขอบคุณครับไลฟ์ TikTok อยู
นี่แฟนคลับเพียบเลย่ โอ้เดี๋ยวสุดยอดเลย
ไลฟ์ TikTok อยู่โอ้ยมีคนบอกว่าให้กินข้าวไปด้วยลูกไม่กินแล้ว <laughs> มัวแต่เมาส์ คือปกติอะคิดไม่ค่อยกินผักพี่ดุย แฟนๆเขาบอกว่าอยากเห็นคิดกินผักทีเนี้ยถ้าจะให้เห็นคิดกินผักเขาก็ต้องอ้อน
ใช่ใช่
ต้องพิมพ์อ้อนมาถ้าอ้อนแล้วเราถึงจะ
แล้วถ้าพิมพ์อ้อนมาแล้วจะได้กินผัก
เราก็จะกินผักโชว์พี่ดุยกินผักปะปกติ
ใช่
พี่ดุยกินผักปะ
กินครับ
แบบชอบผักชอบผักอะไรมากสุด
กินครับ ต้มผัก แต่ว่าจะลวกก่อน
ชอบยอดข้าว
พี่ดุยกินยอดข้าวหรือเปล่า
ยอดข้าวหรือว่าจะเป็นผักบุ้งไฟแดงอย่างนี้นะ
อุ้ยผักบุ้งไฟแดงผมชอบมากผมชอบมาก
สุดยอดเลยพ่อเพิ่งจะไป
พ่อทำอาหารอะไรอร่อย
โอ้โหทุกเมนูเลยมึง
พ่อหม่ำทำอร่อยทุกเมนูเลยเหรอ
เมนูเลย
อ๋อ
มันจะไปชาร์จไปกันได้ประเดี๋ยวมาไล่สดต่อ
ได้เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาขอบคุณครับพี่ดุย
แบบเปรี้ยงเลย
น่ารัก พี่ดุยแวะมาคุยด้วย กินคะน้าหน่อยเดี๋ยวน้าน้อยใจฮะ อะไรวะเนี่ย มุกไหนเนี่ย บรรยากาศที่กองสนุกมากครับเพราะว่า คือเหมือนพี่ๆเขาแบบ เป็นคนเฮฮามีมุกเยอะอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยแบบ บรรยากาศกองจะไม่ค่อยเงียบ จะเฮฮาตลอด ฝนตกตอนแรกตกไปนิดนึงแล้วครับ ก็ดีขึ้นละ
ให้เราต้องเก่ง เขาต้องแต่ง
มีคนถามว่าพี่สิงห์ where
เราต้องแต่งโชว์เดี่ยวยังคะพี่โอแค่
He going to learn singing practice with ครูก้อง เดี๋ยวแล้ว from เวียดนามด้วย
โอ้ ถือว่ายินดีครับที่จะมาเป็นไลฟ์สดให้พี่คิดนะครับ
ครับ โอ้ขอบคุณมากพี่ดุยขอบคุณเหมือนกันครับ พี่ดุยก็เป็นคนดังเอาจริง
โอ้มีคนรู้จักไหม
ใส่
เหมือนคนรู้จัก
เนี่ยมีคนทักด้วยเหรอ
เขาถามว่าจะถ่ายที่ไหน
อ๋อถ่ายที่วัดละมุดครับแถวนครชัยศรี
ใครแวะมาส่งส้มโอได้นะ
นครชัยศรีคำขวัญนี่อะไร
คำขวัญส้มโอหวาน มะขามหวาน
ลูกสาวสวยอมวยอึมป่ะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เราก็พูดเดาๆไป
พูดมั่วๆ อุ้ย วีเขาบอกว่าอะไรอ่ะ we love บูรัต Can you say we love บูรัต ไหนพูดหน่อยพี่ดุย we love บูรัต
We love บูรัต
แน่ แน่
ติดตามผมด้วยครับพี่ดุยจงมกนะครับ
แน่พี่ดุยจกมก
โอ้ให้รางวัลเพียบเลยพี่
ขอบคุณมากครับ เฮ้ยมีคนให้รางวัลเราแล้วเราก็ต้องขอบคุณเราต้องอวยพรเขากลับไปใช่ไหมพี่ดุย
อายุวันโนสุขังพลังสาธุ
ไม่ได้มาจากเรื่องสาธุนะ
อ๋อ นี่เข้ากันได้แล้วไปไลฟ์สดที่บ้านแล้วจะไปขายของอะไรบอกพี่ดุยได้นะ จะขายของอะไรเสื้อผ้าบอกได้เลย
คอนเสิร์ตพีรยาปาร์ตี้วันที่15เจอกันเลย
นี่จะไปเป็นอาจจะไป <laughs> มี
คนพิมพ์สาธุด้วย
ครับสาธุครับผม
สาธุ
โอ้โหมือนอกซะเลย
เจอพี่ดุยต้องไปขอพี่ดุยถ่ายรูปด้วยนะยูยูรู้เปล่า นี่เขาคนดังนะ
ขอบคุณมากครับผม ที่อะไรวันนี้อะไร
ไหนเลื่อนดูหน่อยสิเลื่อนดูหน่อย ไหนพี่ดุยไหน
อะไร
วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยที่กองฝนตกไหม
ออกตกเขากำลังหยุมหยิมหยุมหยิมครับ
แต่ว่ามันหยุดแล้วเนาะพี่ดุย
หยุดแล้วครับ
แล้วก็ไม่มีแดดเลยอ่ะ
มีคนปักตะไคร้ครับ
ไม่ใช่พี่ดุย
ไม่ใช่ครับถ้าผม ตอนแรกว่าใจเจ๊ก็ปักตะไคร้ เจ๊ก็บอกเดี๋ยวกลัวน้ำท่วม
มันพายุมันจะเข้าดิอย่างผมปักได้ไหมเอ้าผมปักได้ไหม
โอ้ยอย่างนี้มีสิทธิ์เลยไม่มีตก ถ้าน้องคิดปักปั๊บไม่มีตกครับผม
ผมปักปุ๊บผมไม่มีแสดงว่า30 กว่าปีมานี้ผมยัง บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ผุดผ่อง แต่พี่ด้วยมีเมียสองแล้ว
มีเมียสองคนแล้ว
ครับ
มีเมียสองคนเลยเหรอ
ครับผม
คนเดียวไม่พอ
อีกคนหนึ่ง60อีกคนหนึ่งอายุ55
คนหกสิบ
เลี้ยงง่ายครับตายยาก
ดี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 ไม่เหงาเลย
คิดดูเลยครับแม่อายุ52ผม50
ก็มีลูกตอน2 ขวบ
เมีย60อ่ะ
เอ๊ะมันโยงยังไงวะมันจะร้อยกันยังไงวะพี่ดุย มีคนบอก I love you
Thank you very much
อาริกาโตโกไซมัสอาริกาโตโกไซมัส
โอ้ใส่มัด
ไซมัส
ใส่มัดไม่ใช่ใส่นัดอ๋อใส่นัดเปล่า
ไซนัสเปล่าอันนั้นไซนัสจมูกเปล่า
เรานึกว่าใส่นัดโอ้ขอบคุณมากครับดอกกุหลาบหัวใจ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออขอบคุณครับขอบคุณครับโหคิดรู้แล้วต่อไปคิดไลฟ์ในกองคิดไม่เหงาแล้วคิดวิ่งหาพี่ดุยก่อนเลยคิดวิ่งหาพี่ดุยเลย
โอ้โห ขอบคุณมากครับ ไม่เหงาแล้ว ดูคนโหดูโหด้วย
อืม
โหขอบคุณอย่างสูงเลยครับโหให้มารัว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 
มีบอก love from พระราม2ด้วยเมื่อกี้
โอ้ขอบคุณมากครับ
<laughs> พี่ดุยบ้านอยู่ไหนเนี่ยพี่ดุย
ผมอยู่วงเวียนเย้ย
วงเวียนใหญ่เอ้ยวงเวียนใหญ่ทำไมสำเนียงเป็นเงิน
กับ แต่บ้าน บ้าน ผมอยู่ใต้ครับผม
อ๋ออยู่ตายอ๋อเป็นคนตายนี่ก็คนตาย
ครับอยู่ใต้ คนใต้
ใช่ตอนแรกไม่ตายแต่พอรถชนตายเลย
ตายเลย
เป็นคนตาย
คนตายแต่ไม่ตาย
ไม่ตอนแรกไม่ตาย ข้าวดีกว่ากินข้าวดีกว่า
<laughs> กองเราอาหารครบอาหารห้าหมู่
กองอาหารอร่อยมากเลยครับใช่เพราะว่าอย่างนี้ถ่ายไก่แฟนๆไม่ได้ส่งกับข้าวมาก็เลยกินข้าวกองอร่อยมาก
ใช่ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวปิดกล้อง จัดเต็มนะพี่ดุย
อืม
สี่คัน
4 คันเนี่ยไม่ใช่อาหารนะเบียร์
พี่
<laughs> เราเล่น
โอ
หนูตาลุกวาวเลย
้
ตาลุกวาวเลย
<laughs>
ขอบคุณมากพี่ดุยพี่ดุยน่ารักมากเลยอ่ะพี่ดุยน่ารักมาก
ครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูแลคุณพ่อนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาทักกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บกินข้าวเที่ยงด้วยครับนะ
ขอบคุณครับ
คนไหนมีหวยเด็ดหวยอะไรก็บอกพี่คิด
ผมซื้อไปแล้ว2 ใบเมื่อกี้มีคนเดินมาไม่อยากบอกอ่ะ
เลขอะไรพี่
รอบนี้เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวเพื่อถูกไง
โอ้ยังไงอย่าลืมผมนะ
ใช่ ได้ถ้าถูกเดี๋ยวแบ่งพี่ดุยก่อนเลย200น้อยไปปะ
แล้วแต่พี่แล้วกัน <laughs> เฮ้ยนี่เขากำลังมาแรงอะเนี่ยเหมือนกับเป็นกุมารทองในตัว
โอ้ย รู้จักวานอน
ใช่
มีกุมารทองในตัวด้วยเหรอ
ใช่เพราะผมดูโหเฮงนะ เนี่ยเป็นโหเฮงดูโหเฮงก็มีกุมารทองในตัวพี่วิก็บอกเลยเวลาจะพูดเลขอะไรมาก็จะถูกตลอดเลย
ใช่แต่ว่าแบบหยิบให้คนอื่นอ่ะถูกคิดเองอ่ะซื้อมาหลายงวดแล้วไม่ถูกเลย
ดูดิ ดวง
ดวงให้
แต่อยู่กับคิดมา8 ปีก็ไม่เคยหยิบให้แม่ถูก
ดวงหน้าทอง
อ๋อหน้าทองฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอลงไหล ให้ทองที่แปะนะโอ้ยจิ้มมะเนี่ย ขอบคุณครับพี่ดุยขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮฮาไหมทุกคน เป็นอย่างเงี้ยทั้งวันกองเนี้ย ไม่เมื่อวานคือรถมันติดมากตอนอยู่ที่ตึกแกรมมี่ใช่ไหมพี่สิงห์ก็เลยติดรถไปลงใกล้ๆแถวๆบ้านคิดอะไรเงี้ยแต่ว่า พอใกล้จะถึงบ้านอ่ะก็เลยเรียกรถแก๊ปเพื่อให้มันมารับพอดี แต่ว่าเหมือนแก๊ปมันช้ามากครับประมาณแบบต้องรอเป็น10 นาทีเลยอ่ะจะถึงบ้านแล้ว พี่สิงห์ก็เลยเข้าไปรอในบ้าน ก็คือวันนี้ คิดมาถ่ายเร็วไงแล้วมันไกลมากก็เลยขอตัวรีบไปนอนก็บอกพี่สิงห์มาอยู่ข้างล่างเลยแล้วก็ เดี๋ยวให้ฝากเตปิดแอร์ปิดอะไรให้เสร็จด้วยนะเดี๋ยวคิดขึ้นไปอาบน้ำเลยจะอาบน้ำนอนเลยอะไรเงี้ยครับ พี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยถึงบ้านปุ๊บคิดขึ้นข้างบนเลยแล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่กันข้างล่างฝากปิดบ้านด้วยอะไรเงี้ย ตื่นเช้ามาก็เห็นในโซเชียลพร้อมกับทุกคนครับ <laughs> เฮ้ยพี่สิงห์เขาชอบมัฟฟินไงเขารักมัฟฟินเปิดประตูบ้านไปปุ๊บคำแรกที่พูดถังแก๊สลูกคำแรกเลย แต่ภูโตถูกมองด้วยหางตา <laughs> ไปทำแผลเขาไว้ ภูโตอ้อนพี่สิงห์ด้วย ต้องง้ออ่ะภูโตอ่ะ ภูโตต้องง้อพี่สิงห์ยาวหน่อยเพราะว่าไปทำหลังเขาเป็นแผลเวอะเลย โดนบูลลี่ก็ไม่แปลกอ่ะไปข่วนหลังเขาซะยับเลยภูโตอ่ะ โอเคครับทุกคนที่กินข้าวเสร็จแล้วนะเดี๋ยว
ไม่ไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนฟันดำทาตัวดำด้วย เป็นกำลังใจให้ด้วยว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน เดี๋ยวมาละอีกนะนี่วันนี้กินเยอะนะวันนี้ข้าวหมด ไข่เหลือครึ่งนึง ไก่ เหลือนิดหน่อย ไปก่อนนะเดี๋ยวจะแวะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกคนด้วยนะครับ ขอให้วันนี้เป็น วันที่ดีของทุกคนนะครับ
โอ้ยติ๊กจะบรรเลงยะดาอยู่